แทบกรี๊ดน้องวิรินวัย 6 เดือน พูดประโยคนี้ คุณย่ายังฟัง 20 รอบ น่ารักน่าเอ็นดูมากๆค่ะสำหรับน้องวิริน ลูกสาวของเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศกับวิกกี้พีมนยา เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่อยู่บ่อยครั้ง ผ่านโซเชียล ล่าสุดสาววิกกี้ก็ได้โพสต์คลิปน่ารักน่ารักของน้องวิริน ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว @VickyExplorer ระบุแคปชั่นว่า เมื่อหม่ามี้ถามน้องวิรินว่าอยากให้ใครเปลี่ยนแพมเพิร์สให้คะ สาวน้อยบอกว่ารักพ่อมากๆมากๆค่ะ @via19 @wilin.bw19 @patty_nas ในคลิปน้องวิรินอยากพูดมากๆ ส่งเสียงอ้อแอหลายคนต่างได้ยินว่าป๊าป๊าจนพี่ๆแฟนคลับแห่แสดงความคิดเห็น แม้กระทั่งคุณย่ายังบอกว่า oh my god วิรินฝึกพูดตั้งแต่อยู่ในท้องหรือเปล่าคะลูก ยังไม่ถึง 8 เดือนพูดเป็นประโยคยาวเลยค่ะ หลานย่าเก่งมากๆค่ะลูกป๊าป๊าหม่ามีดีใจน้ำตาซึมแน่ๆเลย I'm so proud of you Grandma loves you so so much และบอกว่าคุณย่าฟัง 20 รอบค่ะ ได้ความว่าวิรินตอบให้ป๊าป๊าแผ่มพาด